ขอสวัสดี <coughs> ขอสวัสดีเพื่อนสมาชิก Facebook Fanpage Line และ YouTube ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมทนายถาวรประทุมทองช่องถาวร Lawyer ก็ จะมาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกอีกเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องทั่วไป ซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดที่ผ่านมานั้นนะฮะเกี่ยวกับสิทธิ ประโยชน์ทดแทนของลูกจ้าง และหน้าที่ของลูกจ้างและหน้าที่ของนายจ้างที่จะต้องปฏิบัติตามพรบประกันสังคมนะครับ บางครั้งก็อาจ จะมีการขาดตกบกพร่องนะครับ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ฉะนั้นท่านสมาชิกที่ ได้รับประโยชน์ทดแทนนะครับ ในกรณีว่างงานคลอดบุตร บำเหน็จบำนาญชราภาพทุพพลภาพอะไรต่างๆ ตรงนี้ นะครับ เมื่อเรา มีสิทธิ์เราก็ต้องใช้สิทธิ์นะครับ ภายในระยะเวลาตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ เราจะไม่ได้เสียสิทธิ์ ในส่วนนี้นะครับ ส่วนท่านสมาชิกที่ ได้ไป ฉีดวัคซีนนะครับ ก็ต้องดีใจด้วยนะครับส่วนท่านที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีนอะไรต่างๆ ตรงนี้ครับ ก็ต้องระมัดระวังกันต่อไปนะครับ สวมหน้ากากอนามัยมีเจลล้างมือในขณะที่ออกไปข้างนอกนะครับ การที่จะไปติดต่องานหรือไปเยี่ยมเยียน ญาติมิตรในช่วงนี้ถ้าไม่จำเป็นก็ นะครับ ควรจะงด ไม่จำเป็นก็ไม่ควรจะออกจากบ้านนะครับ แม้แต่ผมเองไปก็ที่ไหน ก็ต้องระมัดระวัง นะครับ เมื่อวานนี้ก็ไปติดต่อราชการที่ ต่างจังหวัดนะครับ ก็กลับมาด้วยความปลอดภัยนะครับ วันนี้ก็มาพูดคุยกับเพื่อนสมาชิกแต่เพียงเท่านี้นะครับ หากท่านสมาชิกท่านใด มีเหตุสงสัย จะสอบถาม หรือว่า จะแนะนำเสนอแนะ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ยินดีนะครับ วันนี้ก็ขอยุติการ พูดคุยกันไว้แต่เพียงเท่านี้ นะครับ